ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เช้านี้โอ้โหบรรยากาศดีมากเนาะ วันนี้สายหน่อยก็คือครูบาทุย อ่ะเป็นตัวแทนหลวงตาพาพระเจ้าพระสงฆ์ ไปรับบิณฑบาตที่อำเภอบุญทริกนะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เออ สำหรับพระ อ่าภิกษุอีกส่วนหนึ่งพระอีกส่วนหนึ่งก็บิณฑบาตที่ช่องเม็กแบ่งเป็นสองสายวันนี้ เออ ก็เลย อ่า สายน้อยเนาะเออ ตอนนี้นะ เออ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาก็คือโลกโลกก็คือคนนะเออ เพราะฉะนั้น ศีลธรรมนี่แหละเนาะ อ่าเป็นเครื่องจรรโลงใจของคนเนาะ อ่า ถ้าใจ ไม่มีศีลมีธรรมใจก็สิ้นจากความดีเนาะเออ อ่าธรรมอันทำให้งามเนาะก็คือศีลคือธรรมนี่แหละเนาะ เออ เพราะฉะนั้น อ่า ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมก็ย่อมคุ้มครองนะเออ ศีลก็จะคุ้มครองผู้ถือศีลผู้มีศีลอ่า อ่าความความเดือดเนื้อร้อนใจก็จะไม่มีเนาะเออเพราะฉะนั้น พวกเราจงประพฤติปฏิบัตินำเอาศีลเอาธรรมน้อมนำเอา อ่าพระรัตนตรัยเนาะ อ่าเข้ามาสู่จิตสู่ใจให้ได้มากที่สุดเนาะ บุคใดบุคคลใดเนาะมีศีลมีธรรมก็จะได้เปรียบรู้จักละรู้จักวาง ยอมรับความจริงเนาะ ว่าโลกนี้มันเป็นอนิจจังเนาะอืมมันไม่เที่ยง เนาะ เออ อ่าเพราะฉะนั้นความไม่เที่ยงนี่แหละเป็นทุกข์เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเนาะ เออ นำเอาอานาปานสติสมาธินี่แหละมาฝึกมาหัด เอ่อเพื่อให้ถึงพร้อมในศีลในธรรม เพื่อให้ถึงพร้อมด้วยความสงบ
จับผิดตัวเองเอามาแก้ไขตัวเองเอามาฝึกฝนตัวเองนะ ไม่ใช่เอามาฝึกฝนคนอื่นเนาะเอ่ออย่าเที่ยวแก้ที่ใจแค่ที่ใจตัวเราเนาะเออ
ปากคนเนี่ยมันก็ปากก็พูดไปสารพัดแหละนะ อ่าจะไปโทษปากคนอื่นเลยโทษหูของเราอ่ะที่ไม่มีความระมัดระวังนะ เออว่าจะนำสิ่งใดมาใส่ใจให้ตนให้ได้ นะ อ่าไม่ใช่นำแต่สิ่งที่ไม่ดีที่ปากคนอื่นพูดกับเอามาเข้าใจตนเนาะเออเพราะฉะนั้นนะ ต้องมองดูที่หัวใจเรานี่แหละนะกำจัดออกความน้อยใจก็อย่าไปคบมันซะทำลายมันเสีย อ่านะ จำไว้ นะ เอออย่าไปคบกับมันสิ่งที่ไม่ดีเนาะเออคบแต่สิ่งดีๆทำให้จิตใจเบิกบาน ผู้มีธรรมย่อมเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ มันต้องนำมาจากของเก่าคือสัญญาเนาะคือเรียกว่ากรรมก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันยังไม่มีเคยไม่เคยทำเราระลึกไม่ได้หรอก ส่วนมากที่ระลึกได้เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาระลึกรู้หมายรู้เนี่ยเนี่ยเรียกว่าสัญญา เนาะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราไม่เคยทำไม่เคย ทำกรรมไว้มันจะระลึกไม่ได้หรอก หรือสัญญาไม่ดีทำแต่เรื่องไม่ดีมันก็จะลึกระลึกถึงแต่เรื่องไม่ดีนะนั่นแหละเขาเรียกว่าสัญญาเนาะ ทุกอย่างล้วนเกิดจากเราเนี่ยแหละไปทำขึ้นมาสัญญาก็ตามเขาจะเรียกว่ากรรมนะกรรมเก่ากรรมใหม่ส่งผลหมดเนาะเออ ก็ดูลมต่อไปเนาะเออ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ดูลมต่อไปโจ รู้ลมทุกแง่ทุกมุมลมไม่มีลมหายอ่าลมละเอียดลมหยาบลมอะไรอย่างเงี้ยลมยาวลมสั้นรู้ไปในลมเรียกว่าอานาปานสติสิบหกชั้นเนาะแต่เราไม่ต้องไปไล่เป็นชั้นก็ได้เมื่อรู้ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าดูให้มันรู้ให้มันชำนิชำนาญในลมหายใจทุกลมหายใจเข้าเนาะเออเพราะฉะนั้นการที่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละเรียกว่าอานาปานสติเนาะ
ไม่ให้อภัยพ่อเขา ว่าคล้ายๆว่าเขาว่าพ่อเขาชั่วนะครับหลวงตา
โอ้มันอยากทุกข์ก็ไม่ต้องให้อภัยใคร
แล้วเรา ครับเราเราต้องแก้ไขยังไงครับหลวงตาครับ
เออ ถ้าไม่ให้อภัยคนอื่นก็อภัยให้ตัวเองอภัยให้คนอื่นคืออภัยให้ตัวเองนั่นแหละไม่ทุกข์นะ จำไว้นะ อ่าอภัยทานเนี่ยไม่ใช่ว่าคนอื่นได้ดีนะตัวเองแหละได้ดีเหมือนกับหลวงตาใช้คำว่าด่า อภัยให้ตัวเองนั่นเองเนาะเหมือนบุญเนี่ยเราไม่ได้ทำ สาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกป
ติมิติตังปฏิตังตุมัง อิปเมวะจะมิจันตุสเปปุเรตุสังกปาจันตุปรโสยถามณีโชติระโสยถา สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภววันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวา นนาสิริสนิจังสัพจายโนจตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง สาธุ